Nunun ไก่กินหมดยังไก่
คนหนูจะไปเก็บ
หืม
ที่บ้าน
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดจ้า ปีกไก่ทอดตำบักหุ่ง หืม อะไรคะ
ไข่
อะไรนะ
ไก่
กินให้มันหมดก่อนชิ้นนี้เนี่ยที่อยู่ในมือเนี่ยกินให้หมดก่อน หนูจะกินไหมถ้ามากินอ่ะไม่กินเอามาเก็บเอามานี่ อ๋อพี่แล้ว เดี๋ยวบอกกินนะพี่ Nunun น้องหนุนถ้าไม่กินไก่เอามานี่ กินไหมไก่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงเนื้อมัน ไปกัดตรงนั้นเป็นกระดูก เนี่ยหนูต้องกัดข้างๆมันอ่ะ ลองกัดดู ลองกัดดูลองกัดดูก่อนลองกัดดูก่อน กัดแรงๆโอ้ยกัดแค่นั้นจะ รู้เรื่องอะไร นั่น อร่อยไหม ใส่ถ้วยนี่ก็ได้นะ ดูถ้วยนี้เอ้าไม่ได้ค่ะ นี่ไงของหนูนี่เนี่ยของหนูอะ ไม่ได้ แม่กินอยู่จะเอาไปได้ไงเอ้า หนัง เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มมาให้กินน้ำจิ้มไหม เอาน้ำจิ้มนั้นด้วยไหมน้ำจิ้มไก่อะ ไม่เอาหรอกมั้งแม่หมักไว้พอดี
นั่นเลย
อืม เป็นกระดูก เสียงอะไร เสียงอีหยัง เสียงอีหยังอ่ะนน
เธออยาก
ผัก ส้มตำเปรี้ยวๆกับไก่ทอด
แม่หิวน้ำไหม
หาอะไร
หิวน้ำมันตัวผี
จะกินน้ำเหรอ เหรอ
หนูได้ผีไป
เดี๋ยวแม่ไปหยิบให้ รอ เปิดได้ไหม
เปิดได้
กินเขาใน แบบ ก็มีไฟดับ ไฟกระดับ
แอะ แม่มันไม่หง
มันน้ำมันหมดอ่ะตะแคงตะแคง
แข้ง
เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ หยุด เดี๋ยว
ตกไปหมด แม่ตกไปหมดเลย
หกหมดหกหมด หกหมดเลยค่ะ หกหมดเลยค่ะ
เอาแม่
ไปนู่นไปนู่น
ไปแล้ว
แม่เอาไปให้ ไปมา โอ้ มา พอก่อน หรือไหม ปิดฝา มาไก่ มันดูไม่ได้ลูกต้องรอ ไฟมาก่อน ไฟกระดับโดนโพดเลย ทั้งเผ็ดทั้งห่อนนะแบบนี้